เตรียมตัวสนุกกับเพลงนี้กันได้แล้ว แต่ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันเป็นเพลงอะไร เราจะออกตัวกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราก็ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจิ๊กครับ
สวัสดีค่ะพี่โอเลี้ยงค่ะ
ครับผมสมพงษ์ไกรธีรางกูลหรือโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
พี่จิ๊กนวรัตน์ยุตนันท์นะคะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยังรายการเจาะข่าวขำ
ยำข่าวรั่ว ซึ่งเราจะเสนอทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนยาวแบบนี้นะคะ
ครับทาง MV5 แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งรายการเราก็จะรวบรวมข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นไม่จะเป็นข่าวสังคมข่าวยกรรมการเมืองนี่เป็นบันเทิง
จะมีเยอะแยะไปหมดเลยเรียกว่าไปถึงต่างประเทศอินเตอร์เลยค่ะ
คลิปสนุกๆนะฮะ ครับ เด็ดมาทีอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาสรุปให้ท่านได้ชมได้รับฟังกันในคืนนี้
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
รายการเราก็ไปยังหลายประเทศนะทั่วโลก172ประเทศทั่วโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือประเทศทั่วโลกนึงโลกนึงจะมีประมาณกี่190ใช่ไหม ทั้งประเทศเลยทั้งโลก
เรียกว่าเราไปถึงเนี่ย
เราเอาแค่172 พอ
เอาเราแค่170กว่าประเทศก็พอแล้วนะคะแต่เรายังไม่พอเรายังจะขยายเครือข่ายออกไปอีกนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้นะใครมีปัญหาอะไรนะคะ SMS มาหาเราได้เลยนะคะ
ก็พอแล้วนะฮะ แน่นอน ครับ
4642201
ถูกต้องครับหรือจะเป็น
ค่ะ
MMS หมายเลข 464 2311 ครับส่งมาครับร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการของเรานะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ และรายการเราจะไม่มีการที่ตกข่าวเลยค่ะ
ไม่มีตกข่าวฮะเดี๋ยวมีจะตกบันไดอย่างเดียวพอหรือตกรถ
ตกบันไดเพราะรีบมาดู
ตกรถเมล์อะไร
ตกรถเมล์เพราะกลับบ้านไม่ทันดูรายการเราไม่ทันเอาละค่ะไม่ให้เสียเวลา
วัน โอ้ใช่วันนี้ ไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่าไปนั่งคุยที่โต๊ะดีกว่าเข้าสู่ในการ
ค่ะ ค่ะ ไปไหมคะไปเลยค่ะ
เอาละเลงข่าวก่อน
ดูท่า
ละเล
ไม่ต้องมาละเลงนี่ไปโน่น
เอาไป
โอ้ยแต่งตัวทั้งวันทาหน้าขาวยังเขาเป็นเอกลิเก
วันนี้เราพบกันก็ในต้นสัปดาห์ครับคือวันจันทร์ที่
กลับมาแล้วค่ะ
12 ฮะ
ใช่แล้วค่ะ
มีนาคมพุทธศักราช 2555 นะฮะเผลอแป๊บเดียวนี่ก็
ค่ะ
ปี 55 ก็ย่างเข้ามาสู่เดือนที่ 3 แล้วนะครับ
ค่ะจะถึงสงกรานต์อีกแล้ว
โอ้โหใกล้แล้วนี่
สงกรานต์นี่ก็คือปีใหม่ของคนไทยนะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งคนไทยแต่โบราณก็ยังคิดว่าวันสงกรานต์นี่ก็คือวันปีใหม่ไทย
ถูกต้อง
แล้วก็เดือนธันวาที่สิ้นปีก็คือปีใหม่ของฝรั่งค่ะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีปีใหม่กัน2ปี2ครั้ง
สองครั้ง
ค่ะ2ครั้งแล้วนะคะแล้วก็ปีใหม่ของบ้านเรานี่ก็คือสงกรานต์เนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าเป็นเมืองที่ล้างเลย
สงกรานต์เนี่ย นะ
ทุกคนก็จะกลับไป
ไปยังภูมิลำเนาครับ
กราบตัก กราบตักพ่อแม่กลับไปหาครอบครัวกลับไปทำบุญบ้านตัวเอง
ครับผม ครับ
รดน้ำดำหัวให้กับผู้ใหญ่ที่มีบุญคุณที่มีพระคุณนะคะ
แน่นอน ครับ
และก็กทมของเราก็จะล้างไปหมดเลย
โอ้ล้างเลย
อาหารการกินก็จะปิดร้านเป็นล้านๆรถนี่ก็วิ่งนี่ก็ผีหลอกว้ายมีเราอยู่คันเดียวเหรอว้ายตายแล้ว
ปิดหมดเลยเงียบเหงาหมดเลย อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าส่วนมากที่อยู่ในกรุงเทพส่วนมากมาจากทางภาคต่างๆของประเทศไทย
ค่ะ ใช่แล้วถูกต้อง
จะเป็นส่วนมากแรงงานจากอีสานมา
ค่ะ
คนขับแท็กซี่ก็มาจากอีสานเยอะ
ค่ะ
หรือผู้ใช้แรงงานหรือผู้ที่ทำงานในออฟฟิศอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้คนอีสานมาเยอะคนใต้ก็มีมาเยอะ
ถูกต้อง
นะฮะพอถึงเทศกาลทีก็เงียบเหงาเลย
ใช่แล้ว
มันอย่างน้อยสุดก็ได้กลับไปบ้านไปเยี่ยม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวนะฮะผมก็ไปทุกปี
ถูกต้องค่ะ แล้วใครที่ จากพี่น้องนานๆก็จะกลับไปหากันไปทานเหล้าใครที่ไม่เคยทานเป็นปีๆเลยก็จะผิดผีก็จะยอมทานหน่อยเพื่อที่ตัวเองจะได้มีอุดมการณ์เลี้ยงฉลองกัน
ครับ โอ้ ไป สังสรรค์ เหรอ ผิดผีทางเหนือแล้วผิดผีอ่ะ
เอาเหรอ
ทางเหนือ
เอาก็ผิดผีผิด
ผิดผีถ้าสมมุติว่าเอาผมไปถูกทานโทษผมไปถูกต้องตัวคุณเอาละเนี่ยผิดผีแล้ว
ฮะ ฮะ ผิดผีแหละจริงๆใจมา
แต่เขาเรียกผิดผีนะแต่หูก็ผิดผีไม่ได้ต้องแต่งงานเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่งงานโอ้ไม่ต้องอย่างนี้ไม่ต้องผิดผียอมผิดผีไม่ต้องแต่ง
คือยังไม่ทันแล้วเขาถูกเนื้อต้องตัวถือว่าผิดผีเขาต้องจับผู้ใหญ่จับให้แต่งงานเลยไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ ผิดผี อ๋อใช่ ค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะใกล้ๆก็จะถึงปีใหม่แล้วก็คือนี่มีนาแล้วแล้วก็เมษาแล้วนะคะค่ะทุกคน
ฮะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเผลอแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเดือนนึงอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่น้องของเราก็คงจะเตรียมตัวเตรียมใจกลับบ้านนะคะสู่ภูมิลำเนาเดิมกันนะ
กลับบ้าน ครับก็ไปเที่ยวที่แล้วก็ไปกราบแม่โอ้โหพอไปถึงก็สงกรานต์ที่ได้เจอกันพอจะกลับมาแม่ร้องห่มร้องไห้โอ้ยโอเลี้ยงเอ้ยฝ่าไปเวลา
ทำไมอ่ะ
เอาสร้อยแม่มา5 บาทเลย ไม่ได้เอาตังค์ไปให้ไปเอาสร้อยแม่มาใช้
เอากลับไปคืน
ซื้อไปฝากท่านแล้วก็เอากลับมาคืน
อ๋อค่ะค่ะ
แหมว่ากันไปเอาเข้าสู่ข่าวแรกของเราเลยดีกว่าครับ
เอาละเข้าสู่ข่าวดีกว่าค่ะค่ะ
ก็เกี่ยวกับข่าวนี้เลยให้สาว AE อะไรเนี่ยสาว UAE
ฮะ
ทุบสถิติตำรวจหญิงตัวเล็กที่สุดในโลกอ๋อตำรวจหญิงนะฮะเขาบอกตัวเล็กที่สุดในโลกเลยสูงเพียง88 เซนติเมตรเองโอ้โห ไปที่แปดก็ไม่ถึงเมตรอะดิ
โอ้สั้นนะสิ
เว็บไซต์ World Record Academy รายงานว่าตำรวจหญิงไอซาอัลฮามูดีนะฮะวัย
ค่ะ
31 ปีจากเมืองอันบริจาประเทศสหรัฐอาหรับอมิเรตส์แน่ได้สร้างสถิติโลกใหม่เป็นตำรวจหญิงตัวเล็กที่สุดในโลกเลยนะครับซึ่งก็มีความสูงเพียงแค่ 88 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ
อืม
โดยไอซ่าอันฮามูดีเนี่ยเป็นตำรวจที่ประจำอยู่สถานีตำรวจอัลบิดยาในรัฐฟูจาร่าครับรัฐฟูจาร่าประเทศสหรัฐอาหรับอมิเรตส์นะครับได้รับการบันทึกสถิติกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดไว้ว่าเป็นตำรวจหญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วได้บันทึกเรียบร้อยแล้วสำหรับสาเหตุที่ทำให้เธอรูปร่างจิ๋วขนาดนี้เป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเจริญเติบโตส่งผลให้ร่างกายของเธอหยุดพัฒนาการไปด้วยนะถึงกระนั้นเธอก็ไม่เคยย่อท้อนะต่อความผิดปกติของตัวเองดังกล่าวกลับเป็นแรงผลักดันและเพิ่มความมุ่งมั่นให้ก้าวมายึดอาชีพตำรวจซึ่งทางสถาบันแห่งอันอินเมืองอาบูดาบีที่เธอเรียนมาเนี่ยก็ให้ความรู้ได้เปิดโอกาสให้เธอได้เข้ามาทำงานในสายอาชีพตำรวจที่เธอหวังไว้ แม้ว่าจะมีสภาพร่างกายที่ไม่ปกติเหมือนกับตำรวจคนอื่นก็ตามแต่นะฮะนี่นะฮะดูครับนี่เป็นคนที่เล็กที่สุดจริงๆจิ๋วมากเลยนะ
อืม จิ๋ว เขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วก็ได้นะเพราะว่าเขาอาจจะมีความฉลาดในเรื่องอะไรหลายๆอย่างเกินมนุษย์ก็ได้เกินคน
ครับ เนี่ย โอ้ย อย่างนี้ไปปลอมตัวไปจับผู้ร้ายจะมุดไปซ่อนอยู่ที่ไหนได้สบายเลยโอ้โหแอบไปสู่ซุ่มตรงนั้นตัวนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเขาต้องเก่งในเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้นะคะเขาถึงจะมีอันนั้นได้ไม่ใช่ว่าคนเราเกิดมาจะไม่ครบใช่ไหมฮะพี่โอเลี้ยง
นะ ฮะ ครับ ฮะ มันครบอยู่
ถ้าไม่ครบแล้วเนี่ยและอย่างเขาตัวเตี้ยไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยก็ไม่ได้เพราะหัวใจความคิดความอ่านเขาเหมือนมนุษย์เราแต่เพียงแต่เขาเกิดมา
ใช่ มันไม่ครบ
ตัวเล็กๆแก่นเท่านั้นเอง
32ประการมีครบ 32ประการแต่ว่าอาจจะแบบมันอีกทูเตี้ยเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาแต่มือไม้อะไรก็มีหมดเลยก็ครบ 32 หมด
ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างครบก็อาจจะวิ่งเร็วทำอะไรเร็วกว่ามนุษย์มนา
คล่องแคล่ว
อาจจะ
นะ
แย่งปืนผู้ลงผู้ร้ายอาจจะเร็วก็ได้เอ๊ะจะแย่งปืนไหวเหรอ
ไวบางทีก็กระโดดฟึบเลยบางทีอาจจะเอาไปจับผู้ร้ายซ้ำเป็นใส่ลังแล้วก็เจาะรูเหมือนเอาไก่ใส่แล้วก็หิ้วไปเงี้ยไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในนั้น
จะมีแรงหิ้วไหมตัวเขาเล็กอ่ะ
<laughs> ตัวไม่ให้คนอื่นหิ้วเขาไงให้เขาอยู่ในลังแล้วเจาะรูไว้เหมือนเวลาไก่มาจากต่างจังหวัดสังเกตว่าไก่ชนนะเขาจะเจาะรูไอ้ลังแม่โขงลัง
เหรอ เอาตัวเล็กตัวเล็กงา
ใส่ไปได้นะแอบซุ่มไปได้
ค่ะอะไรก็
โยนไปจับผู้ร้ายได้เลย
เราก็ต้องดีใจด้วยนะคะกับความสำเร็จของเขาที่เขาได้เป็นตำรวจ
แน่นอนนะครับ
นะคะค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วสำหรับราคาน้ำมันนะฮะก็ขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ ขึ้นทุกวันเลยเนาะน้ำมันเนี่ย
ขึ้นทุกวันน้ำมันนะ
ขึ้นตลอด
ต้องใส่จะต้องปรับมาใช้ LPG ซะละมั้งเนี่ย
ค่ะ
ดีเซลทะลุ32 บาทอีกแล้วนะฮะโอ้โหทางด้านเจ๊เกียว แล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยาเนี่ยก็นัดจะถกปรับราคาขึ้นกันอีกแล้วนะครับ
อ่า
ก็สุดจะอั้นเลยล่ะฮะสำหรับปตท.และบางจากจะได้ปรับเบนซินและดีเซลเพิ่มขึ้นอีก60 สตางค์ต่อลิตรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งส่งผลให้เบนซินราคาตอนนี้ก็คงจะอยู่ที่41 บาท 51 สตางค์ครับ
ว้าว
โอ้โห
ขึ้นนะเยอะมากเลย
โซฮอล์95 ก็เลย40 บาทก็แล้วกัน
ค่ะ
ดีเซลทะลุ32 บาทครับ เจ๊เกียวและเรือด่วนเจ้าพระยานัดถกปัญหาปรับราคา สำหรับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดได้ประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและดีเซลอีก60 สตางค์ต่อลิตรและ E85 อีก30 สตางค์นะฮะ E85 ขึ้นแต่อีจุ๋มไม่ขึ้นนะอีจุ๋มยังให้มันเท่าเดิมนะเดือนละ 1,500 ก็ให้ไป 1,500 พอนะ
จุ๋มไม่เมียเหรอเมีย
มีผลตั้งแต่ตี 5นะฮะตี 5ของวันที่ 12 คือวันพรุ่งนี้แหละครับส่งผลให้ราคาน้ำมันขายปลีกตามสถานีบริการน้ำมันของปตท.และบางจากในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในวันที่ 12 มีนาคมราคามีดังต่อไปนี้ฟังนะครับเบนซิน 91 เนี่ยนะเบนซิน 91 เนี่ยลิตรละ41 บาท 51 สตางค์โอ้โห ตายแล้ว แก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ40 บาท 23 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ38 บาท 48 สตางค์ E20 ลิตรละ37 บาท 48 สตางค์ครับแล้วก็ E85 นะฮะลิตรละ23 บาท 98 สตางค์ส่วนดีเซลยังอยู่ราคาที่ลิตรละ32 บาท 33 สตางค์ นางสุจินดาเชิดชัยหรือว่าเจ๊เกียวเนี่ยนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารบริษัทขนส่งจำกัดกล่าวว่าในสัปดาห์หน้านี้นะฮะ สมาคมจะเข้าพบกับนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะเพื่อสอบถามความคืบหน้าในเรื่องการปรับขึ้นค่าโดยสารค่ะเพราะว่าขอไปตั้งนานแล้วนะคะว่าอยากจะขึ้นค่าโดยสารค่ะหลังจากน้ำมันดีเซลมันทะลุ32 บาทต่อลิตรแล้วเจ๊เกียวบอกว่าอยากจะขอปรับราคาขึ้นมั่งนะคะจะได้ไปปรึกษาท่านรัฐมนตรีจารุพงษ์เรืองสุวรรณละค่ะก็ว่ากันไปนะฮะ
เห็นไหมโอ้ย
ยังไงก็จะขึ้นหนักไปก็แล้วกันเจ๊เกียวนะ
ฮะอันนี้ต้องยอมรับเราเป็นข่าวที่ไม่อยากจะฟังเลยอ่ะเพราะว่า
มันขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะน้ำมันขึ้นตลอดวันนั้นไปเติมน้ำมันนะคะเสียไป 2,000 ยังไม่เต็มถังเลย
เหรอ
ตกใจนึกว่าเด็กโกงหันไปดู โอ้
<laughs>
บอกทำไมมันแพงอะธรรมดามัน
คิดว่าเขาเอาลมมาใส่เลยมันก็
ใช่ธรรมดา 2,000 นี่มันร้อนเขาก็บอกพี่
ล้นเลยนะ
น้ำมันมันขึ้นทุกวันนะ เราก็เลยไปวิ่งไปดูไอ้เกที่ขึ้นมาโอ้โหจริงๆเนี่ย 2,000 ตายแล้วทำไง
ก่อนนี้ไปผมเมื่อเร็วๆนี้ผมก็ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ขึ้นไปเชียงใหม่ในพันประมาณ
ฮ่า ฮ่า
2,200 เต็มถังแล้ว
ฮ่าแต่ตอนนี้
เต็มถังแล้วฮะพอตอนนี้ประมาณ1,800 1,800ลง 1,900เต็ม
เต็มแล้วพี่โอเลี้ยงตอนนี้ถ้าพี่โอเลี้ยงไปเติมใหม่ก็เป็น
โอ้โหเกินก็ขึ้นมาเยอะมาก
2,000 แล้ว
ฮะหนักเลยนะฮะเนี่ย
2,000 ของจิ๊กก็อาจจะเป็น 2,300 2,500 แล้วตอนนี้
โอ้โหหนักเลยครับแต่ว่าก็ยังไงก็
เรียกว่า แต่ว่า
ปรับลงมาหน่อย
ถ้าสมมติน้ำมันขึ้นอะไรขึ้นแต่เงินเดือนขึ้นไหมเนี่ย
นะ
เงินเดือนขึ้นไหม
เงินเดือนก็คงขึ้นตามอย่างที่บอกแล้วก็ปรับแล้ว
ต้องขึ้นเนาะ
อันนี้อย่างเนี้ย
ถ้าไม่ขึ้นแล้วจะอยู่กันยาก
เมื่อวานนี่ผมไปตลาดนะไปตลาดไปซื้อกับข้าวหมูก็ขึ้น
ค่ะ อย่าย่นอย่าย่นหัวย่นแล้วออกทีวี
<laughs> ไปซื้อกับข้าวหมูก็ขึ้น
เดี๋ยวคิดว่าแก่
นะไปซื้อข้าวสารข้าวสารก็ขึ้น
ฮะ
ไปซื้อน้ำมันพืชน้ำมันพืชก็ขึ้น
เหรอ
พอกลับมาถึงบ้านเห็นหน้าเมียไม่ขึ้นครับนะฮะ ไม่ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นเข้าไปหาเธอ
อะไรไม่เข้าใจ
เอาอย่าเข้าใจเลยแต่กล้องเข้าใจน้องๆทีมงานเขาเข้าใจครับ
คืออะไร คืออะไรตากล้องคืออะไร ยายกล้องยายกล้อง ยายกล้อง
พอกลับมาบ้านเห็นหน้าเมีย
เรียกตาไม่ได้แล้วยายกล้อง
กลับมาบ้านเห็นหน้าเมียไม่ขึ้นนะ
ขึ้นอืดเหรอขึ้นอืด
นั่นแหละว่ากันไปคนทางบ้านรู้ส่งเอสมาคุย เอาต่อไปชาวลำปางแหละเจ้าลำปางแหละแห่ขอหวยกันละกะนะ
อ่าจ้า
แห่ขอหวยอย่างละกะลูกหมูประหลาดเลยเจ้าก็เห็นลูกหมูประหลาดบอกเคยกึดบอกเคยหันละกะก็ไปขอหวยกันละกะแต่แล้ว
เนอะ อ่า
คือชาวลำปางชาวเกาะคานี่แหละกะ ก็แห่ขอหวยลูกหมูประหลาด มีสามตาสามหู โอ้ยหมูสามตาสามหูอีปี้เคยเห็นหรอกะ
เอองวดเนี้ย เลข3แน่นอนโอ้ยไม่ได้
อย่าบอกใจสามี อีปี้เคยเห็นหมูแล้วกะ
เห็นหมู
เห็นหมู
หมูหมากาไก่เห็นหมด
เห็นหมูก็เห็นก็นะ หมูมันมีสามตาสามหูแล้วกะ
เอ๊ะมันสามตาเหรออีกตาเป็นหูดหรือเปล่าแล้วเข้าใจกันผิด
นี่ ไม่จะจมูกยาวเหมือนงวงจ้างแล้วกะ
อ๋อ
เจ้าของเชื่อว่าจะให้โชคลาภเก็บใส่ถังน้ำแข็งไว้บูชาโอ้โห
โอ้ยแล้วตายหรือยัง
ตายแล้วชาวบ้านน้ำล้อมหมู่ที่1ตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางแห่พากันไปดูความประหลาดของลูกหมูเนี่ยมีลักษณะประหลาดกับเป็นลูกสุกรและลูกหมูเพศผู้อายุ1 วันจ้ะ
โอ้ยวันเดียว
หลังจากคลอดจากต้องแม่กะสุกรก็เสียชีวิตเลยเสียตายบนนั้นแหละกะคล้องมาวันเดียวก็ตายแล้วกะบริเวณโคกด้านหลังบ้านเลขที่1ครับตำบลน้ำล้อมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะส่วนแม่สุกรนี่ออกมาทั้งหมด15 ตัว แม่ออกลูกมา15 ตัวตายไป2 ตัวละกะนะ
หมายถึงว่าออกมาเป็นมีงวงมีงวงเหรอมีงวงเหรอ
ก็ มีอย่างนี้เลย มีเป็นหมูเพศผู้มี3 ตา
อ่า
3 หูและจมูก1 จมูกแต่ส่วนจมูกมันมีความยาวเหมือนงวงจ้างล่ะงวงจ้างเห็นไหมนะ
อืม อ่า
ที่ยาวๆออกมาแล้วกะ
อ
เจ้าบ้านืเห็นตึ้งนั่นก็ไม่ไหวแล้วกะไปขอหวยกันแล้วก็ตามธรรมเนียมประเพณีของไทยเรานะไปจุดธูปบูชาขอให้ถูกหวยเด้องวดนี้เด้อหมูสามหูสามตา
ม อืม
สามก็คงงวดนี้ก็มีสามแล้วก็พี่น้องก็วิ่งกันเด้อกะแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่นะคะเขาเรียกว่าอย่าเชื่อมากอย่างงมงายมากนักนะคะเพราะหมูตัวนั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าลูกออกมาอาจจะเป็นดักแด้ก็ได้
อย่าไปเชื่อ ประหลาดประหลาดประหลาด
ใช่อาจจะเป็นประหลาดอย่าอะไรมากเกินไปเพราะเดี๋ยวเอาไปตีหวยกันใช่ไหมคะ
แน่นอน
เดี๋ยวไม่ถูกแล้วจะมาโทษหมู
มันไปห้ามความเชื่อของคนไทยไม่ได้ถ้าเห็นแล้วไปแห่แต่ว่าต้นไม้ประหลาดก็ไปขูดขอกันแล้ว
ได้ค่ะงานนี้
เห็นอะไรก็ต้องไปขอกันเลยคนเราบางทีมันบ้าหวยอ่ะคือความบ้าบางทีมันยังโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ตีเป็นหวยไปหมดเลย
แต่เราก็ไม่ได้ว่านะคะก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะคะแต่
ไม่เราไม่ว่าบ้าเขาว่าคนชอบก็แล้วกัน
เรา และเป็นอันว่าเราไม่ว่า ว่าบ้านะแต่ยังไงก็แล้วแต่เชื่อก็แล้วกันนะคะอันนี้แต่ก็งวดนี้น่าออก3นะ
ครับ ฮะ เฮ้ยแม่ยังมาถาม คือเราจะแทงเต็มที่ฮะ
เท่าไหร่
แทงเต็มที่ผมตามเต็มที่เราเป็นคนสู้ชีวิตงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าเอาใหม่เพราะเราเป็นคนสู้ชีวิตครับท่านอ้าวนี่
เยอะไปไหมเยอะไปไหม
<laughs> สู้ชีวิตไง ไปดูข่าวบันเทิงล่ะกะมีอย่างละครับข่าวบันเทิงล่ะกะ
อ่ะต่อข่าว ค่ะจบข่าวพี่โอเลี้ยงกันเหรอ
ข่าวปี้ละมดแล้วล่ะกะ
เรามาดูข่าวบันเทิงกันมั่งนะคะเขาบอกว่างานนี้นะคะเป็นงานประกาศรางวัลดีเด่นทางโทรทัศน์เมขลาครั้งที่
กะ
24 นะคะห่างหายไปนานสำหรับรางวัลเมขลากลับมาจัดครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 24 แล้ว
อืม
พร้อมทั้งมอบรางวัลกว่า 99 รางวัลนะคะแต่บรรยากาศในงานเนี่ยเงียบเงียบนะคะ
อ่า
หลังจากห่างหายไป 7 ปีเนี่ยนะคะเมขลาเนี่ยนะคะเขาบอกว่า จัดที่ ชื่อเมขลานะคะเขาบอกชื่อว่าโครงการรวมใจพักรักแผ่นดินเทิดไท้องค์ราชันนะคะที่หอประชุม
เทิดไทย อืม อืม
อาภากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะราชมงคลพระนคร
อืม อันนี้ก็เรามาเล่าให้ฟังไม่มีภาพเพราะว่าเก็บภาพมาไม่ทัน
เก็บภาพมาไม่ทัน
ครับผม
เราก็เล่าให้ฟังกันละกันนะตามสคริปต์ที่เขียนมานี้นะคะก็บอกเป็นบรรยากาศที่เหงามาก
ครับผม อ่า
แล้วก็ห่างหายไปนานตั้ง7 ปี
อือหือ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่
เมขลานะ
24 มีทั้งหมด 99 รางวัล
ครับ
แต่เรามาวิจัยกันหรือวิจารณ์กันก็แล้วกันนะคะว่ารางวัลมันเยอะไปไหม
เยอะเยอะนะ99เยอะเหมือนกันนะ
99 รางวัลแจกกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตำแหน่งอะไรบ้างรางวัลอะไรบ้าง อ่า
เราก็ต้องรู้แล้วว่ามีพระเอกมีนางเอกมีตัวอีฉามีผู้กำกับมี
นักแสดงสมทบมั่งอะไรต่ออะไรโอ้โห
สมทบตัวประกอบตัวตลกตัวข่าวสารคดีรายการดีโอ
ภาพเสียงหมดกล้องเกิ้ง
ทุกอย่างแต่งตรงแต่งตัวอะไรไปหมดเลยก็แล้วกัน
ครับแต่งหน้าดีเด่นอะไรก็ว่าไป
แต่งเสื้อผ้าดีเด่น
เสื้อผ้าดีเด่นนะฮะ
ผู้กำกับดีเด่นอะไรก็ดีเด่นไปหมดเลยทั้งหมดก็ดีเด่นทั้งหมด
ครับ ครับผม
99 ท่านที่ได้รับไปนะคะแต่ว่าเขาบอกบรรยากาศในงานนี่เหงามาก
โอ้โห ฮะ เลยฮะ
บางท่านก็ไม่มารับ บางท่านก็ได้รางวัลแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าได้
อืม ครับ ยังไม่รู้เลย
ก็ไม่ได้มารับ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็เลยบางท่านก็ติดภารกิจบางท่านก็ไม่ได้มาแต่รวมความไปแล้วเนี่ยมันเยอะไปนะ
อืม ไม่ได้ไป เยอะไป
เยอะไปก็เลยไม่รู้เลยว่าเขาคงจะไม่รู้ตัวกัน
ไอ อืม ครับ
ค่ะเอายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยววันหลังเราจะเก็บภาพ
อืม
VTR มาให้ชมกันก็แล้วกันนะคะ
ครับผมครับ
เอาละค่ะข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวปอเซงอ่ะ
ปอทฤษฎีเนี่ยนะ
ปอเซงไม่ใช่โอปอนะอันนี้ปอ
ไม่ใช่โอปออนุสรณ์เนี่ยสะอาดโอ้นี่ปอทฤษฎีสหวงศ์
ไม่ใช่ค่ะปอเซง ใช่แล้วเซ็งจริงๆเลยยอมรับว่ากำลังมีงานละครนะคะเขาเปิดเผยเลยนะคะว่าอาจจะร่วมงานกับพลอยเรียกได้ว่ากำลังจะมีงานละครนะคะ
ครับ อืมอืม
สำหรับปอทฤษฎีก็เลยบอกว่าแหมทำไมจะมาเป็นข่าวอีกแล้วหาว่าปอเนี่ยมีแฟนแล้วพาแฟนมากองถ่าย
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็แฟนก็ไปวีนตอนเลี้ยงปิดกล้องละครทำให้ปอมีความรู้สึกเสียศูนย์ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันเพราะอะไรอยากจะบอกให้นักข่าวทุกท่านได้โยดเขียนได้แล้ว
อ่า ครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ปอกันดีกว่าค่ะว่าทำไมปอเขาถึงมีอารมณ์ร้อนขนาดนั้นว่าเบื่อมากหยุดเถอะ
อ่า
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ก็ได้ข่าวเหมือนกันครับว่าจะมีละครกับน้องพลอยครับก็อาจจะเป็นบ่วงบาปครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นยังไงคะต้องกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานเหมือนกันผู้ใหญ่
ใช่ครับก็หายไปนานก็ แยกย้ายกันไปทำงานครับ
ค่ะ
คงจะถึงรอบแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับก็ดีนะครับได้ทำงานกับพลอยก็รู้สึกว่า คือพลอยก็เก่ง แล้วคือเราก็เคยทำงานด้วยกันมาแล้วก็คงจะทำงานกันง่ายอาจจะแล้วก็จะทำให้เรา มีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นมาครับ
ค่ะ แล้วเห็นว่ามีทั้งหยาดทั้งพลอยประกบเรา
อู้อย่างนั้นเลยเหรอ โชคดีกันไปหรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ ก็ละครก็น่าจะเข้มข้นครับก็จะมีสีสันมากขึ้นครับ มีข่าวไม่ค่อยดีใช่ไหมครับที่แบบว่าชอบมาบอกว่า แฟนผมมาวีนอะไรอย่างนี้ผมก็ขอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ คือสงสารผู้หญิงดีกว่าเพราะว่า ผู้หญิงก็มีพ่อมีแม่นะครับมีครอบครัวมีเพื่อนที่ทำงาน ถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจที่เขาไม่รู้จักเลยแล้วก็มาบอกว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนมาวีนอะไรอย่างนี้ผมขอยืนยันว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสงสารผู้หญิงคือผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรผิด คือถ้าไม่ชอบผมก็มาทำผมดีกว่าอย่าไปทำแบบนี้เลย
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบแฟนเราก็โดนโจมตี
นั่นน่ะสิผมยังถามว่า มันผิดอะไรมากมายนักหนาแหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาต่อหน้าสื่อคือสิ่งที่ผมสงสารคือผมสงสารตัวเขาสงสารครอบครัวเขาแล้วคือสังคมที่ทำงานของเขาด้วยผู้ใหญ่เขาจะมองว่าอ้าวเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้เหรอแต่ผมขอยืนยันเลยนะครับว่า ไม่มีหรอกครับถ้าสมมติเป็นคนที่ใส่อย่างนั้นจริงๆผมจะมาทนคบอยู่ทำไม ว่าการคบกันมันควรที่จะให้กำลังใจกันมากกว่าไม่ใช่มาทำ
แน่เป็นไงบ้าง
อันนี้เขา
น่ารักไหมพระเอก
ก็น่ารักเพราะว่าเขาอย่างน้อยสุดเขาก็อยู่ใกล้ชิดเขาว่าคนนี้ก็เป็นคนดีเนี่ยบางทีคนที่ไปเมาว่าอย่างนั้นให้ร้ายป้ายสี
เขาพูดเลยเห็นไหมว่าถ้าไม่ดีเนี่ยเขาจะคบทำไมมาขนาดนี้เห็นไหม
คือพูดง่ายๆ อ้าวใช่ครับ มีครับบางคนชอบให้ร้ายป้ายขี้ป้ายสีคนอื่นเนี่ย บางคนเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น
ใช
ทั้งที่
่
เอาไปบอกว่าอย่างสมมติเขาไปบอกผมไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้แต่คนผู้ใหญ่ฟังบางทีเฮ้ยจริงเหรอว่าอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้ฟังกับตัวเรา
ใช่ค่ะ
แต่นี่เขารู้ใช่ไหมว่ายังไงยังไงฮะ
ใช่ยังไงก็แล้วแต่นะน้องปอพี่เป็นกำลังใจให้น้องปอคนหนึ่งนะจ๊ะ
จ้าน้องปอเป็นกำลังใจให้เด้อปอทฤษฎีน้อง
ปอก็เป็นพระเอกของเรา
ครับเขาน่ารัก
เล่นเรื่องต้มยำน้ำจิ้งจบแล้ววันนี้
เคยร่วมงานกันครั้งหนึ่งครับรักเธอยอดรัก
เขาเป็นเด็กน่ารักมากเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีค่ะอย่างน้อยก็เข้าใจน้องปอนิดนึงนะคะว่า
ครับน่ารักดี ครับ
อะไรก็แล้วแต่ถึงจะเป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นแฟนนะคะแต่ว่าคงจะไม่ได้ไปทำอะไรสิ่งที่เหลวแหลกอะไรแบบที่พูดหรอกนะคะค่ะเอาละค่ะข่าวต่อไปนะคะจะเป็นข่าวคุณจี๊ด อะไรเนี่ยอุปสัมพันธ์ครุย
จี๊ดอนันตาป่ะ
ไม่รู้สินะอ่านไปย้ำไม่พร้อมเรียกแฟนแจงติดใจชีวิตโสดนะคะหลังจากที่เลิกกับอนันดา
จี๊ดไหน จี๊ดแสงทอง อนันดา
มาพักใหญ่ๆนะคะสาวหุ่นดีจี๊ดแสงทองนะคะเขาบอกว่ามีรายงานเมาส์สนั่นวงการต้นเดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวอ้อยจัดงานวันเกิดพร้อมเซอร์ไพรส์เค้กอันใหญ่โตมากเลยให้คนที่ชื่อครุยชายที่สนิทที่สุดนะจ๊ะอ๋อก็กำลังสนิทกับคุณครุย
เหรอฮะ
ค่ะ
ครับจากคนครุยนะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณจี๊ดดีไหมมะ
ไปเลยฮะ
ค่ะไปเลยค่ะ
จี๊ด
จริงๆแล้วก็มีแต่เพื่อนกันนี่แหละค่ะ แล้วก็มีรุจิราก็ไป จริงๆแล้ววันนั้นไปกันหลายคน
เห็นว่าพี่ทาทาเอารูปอินสตาแกรมลงแบบว่าพี่คุยเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิด
จริงๆแล้วก็เป็นเค้กจากจริงๆแล้วเป็นของจากเพื่อนพี่ครุยแต่ว่าเพื่อนเขาไม่ได้มาเขาเลยถือออกมาให้อะไรค่ะ
แต่ว่า <laughs> นอกจากเค้กแล้วจะมีหอมแบบฟอดหนึ่งเลยนะแบบว่าเป็นของขวัญอันนี้หรือเปล่า
ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะหอมกันนิดนึงนะคะ
แล้วพี่คุยได้อะไรเป็นของขวัญบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ให้เลยค่ะเดี๋ยวเราเช็คดู
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับวันที่วันเกิดวันนั้นแบบว่าสนุกสนานขนาดไหนครับ
วันนั้นก็สนุกดีค่ะมีเพื่อนๆมีพี่ๆไปกันเยอะมากมีอาจารย์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากปาร์ตี้เราได้ไปไหนมาบ้างครับแบบไปทำบุญหรืออะไรหรือเปล่า
ยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะหาเวลาไปทำบุญ
ได้มีแบบว่าขออะไรเป็นพิเศษไหมเออ
จริงๆแล้วไม่ได้ขอของขวัญอะไรค่ะจริงๆแล้วก็ทุกอย่าง
เป็นไงมั่งเห็นไหม
น่ารักนะเขาสวยแบบไทยๆดีดู
สวยแบบไทยแล้วก็ยอมรับความจริงก็เป็นก็คบกันดีทำไมล่ะคะ
ฮะเซ็กซี่ เออ
ก็พี่ขลุ่ยก็เป็นคนดี
ใช
ก็ไม่เห็น่จะน่าเกลียดเลยเขาเป็นเรื่องเป็นราวดีไหมคะ
อืม อืม
ก็เขาเลิกกับอันนาไปแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็ต้องเริ่มชีวิตกับคนอื่นใหม่ถูกไหม
เออใช่ แน่นอนครับผม
อันนี้ก็เป็นสิ่งไม่ผิดนะคะ
ไม่ผิดหรอก คนเรามีสิทธิ์ที่เลือกได้ใช่ป่ะ
ถูกต้องก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีเลือกในของดี
ถ้า เข้ากันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเข้ากันไม่ได้ก็ว่ากันไป
ใช่ ก็ต่างคนต่างไปนะจ๊ะค่ะ
ทีนี้ก็มาเรื่องของข่าวดีมาบอกในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับทางด้านคมนาคม บอกจะมีการเรียกแท็กซี่ผู้ที่แท็กซี่ฮะจะได้ปรับราคาอะไรขึ้นอีกนะจะเป็นข่าวดีลักษณะไหนเข้าสู่ในช่วงมีข่าวดีมาบอก
ค่ะ
ช่วงมีข่าวดีมาบอกชินวัตรชงชินวัตรในที่นี้ไม่ใช่นะยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่เป็นชินวัตรหาบุญพาด
ไปออกไปหัวเราะก่อน มาทางไหนไปทางนั้นพี่โอเลี้ยง
ชินวัตรหาบุญพาดเล็งเสนอคมนาคมให้ลดราคาแท็กซี่แทนเพื่อช่วยให้คนใช้บริการมากขึ้นและทำให้แท็กซี่ที่ไม่ต้องวิ่งรถเปล่าๆนะหรือว่าจอดแล้วง่วงเห็นวิ่งมาก็เจอแต่ป้ายง่วงง่วง
ค่ะ
เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงต้นทุนหลังจากกรมการขนส่งทางบกและกระทรวงคมนาคมอนุมัติขึ้นราคาโดยสารแท็กซี่และเตรียมหาข้อสรุปกันต่อไปว่าขึ้นราคาโดยสาร ของกระทรวงขึ้นราคาโดยสารเป็นเท่าใดนั้นก็ทำให้กลุ่มคนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่รู้สึกเห็นด้วยกับการที่จะได้ปรับขึ้นราคามิเตอร์แต่ในขณะเดียวกันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายชินวัตรหาบุญพาดยังเตรียมเสนอต่อนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและอธิบดีกรมการขนส่งทางบกให้พิจารณาปรับลดราคาแท็กซี่ลงมาอีกเพราะเห็นว่าหากราคาแท็กซี่สูงถูกลงจะทำให้จูงใจคนมาใช้บริการมากขึ้นแทนที่จะปรับราคาขึ้นสูงกว่านี้ดีกว่าวิ่งรถเปล่าๆถูกต้องหรือไม่เพื่อให้คนขับแท็กซี่อยู่ได้อันนี้เป็นข้อเสนอจากชินวัตรหาบุญพาดที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะขอรับเจ้านาย เขาบอกว่าจะปรับมิเตอร์เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งปรับเยอะคนก็จะไม่ใช้บริการแล้ววิ่งรถเปล่าก็เป็นแถวเห็นป้ายง่วงง่วงว่างๆเป็นแถวแล้วแต่ถ้าลดราคาลงมาเนี่ยลดมิเตอร์ลงมาอาจจะมีคนขึ้นเยอะ
ใช่ ใช่
ดีกว่าตีรถเปล่าเปลืองน้ำมันใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมว่าก็เห็นด้วยนะข้อเสนอก็ดีใช่ไหม
ใช่ฉะนั้นอะไรแล้วนี่นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ฟังข้อเสนอดีๆก็แล้วกันนะคะ
แน่นอนนะ
เราก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะอยากจะให้แท็กซี่มีผู้โดยสารเวลาไปแล้วก็กลับไม่ใช่เวลาไปแล้วก็กลับมารถว่างๆค่ะ
ครับ พอเวลาเบื่อบางทีไปเรียกรถแท็กซี่ไปส่งนั่นนะอ๋อไม่ไปส่งรถครับอะไรพวกนี้แต่ถ้าใกล้ๆเอาหรือใกล้ๆก็เอาแต่ถ้าไปไก่ลอ๋อส่งรถครับอะไรพวกนี้
เออใช ใช่
อ๋อไม่ว่างครับอะไรพวกนี้
ไม่เพราะเขาต้องไปส่งรถเพราะเนื่องจากว่าถ้าไม่ไปส่งรถไม่ทันเขาจะถูกปรับมากกว่าที่เขาจะรับผู้โดยสารคนนั้น
เสียลมณ์นะบางทีนะ อันเป็นข้ออ้างหรือเปล่า
ฉะนั้นแล้วนะคะจะปรับไม่ปรับเราเบรกพักโฆษณาสักครู่ไหมคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วง
ดี ครับ ช่วงหน้าแหละฮะแรมเลย
ไม่
สวยอะไรอย่างนี้พี่นอนถึงกับละเมอคอแม่กลมตาแม่คมจริงนะเออเธอจะเธอมีคู่หรือยัง แจมอะไรอย่างนี้พี่มองเสียจนเหลียวหลัง